แมนเชสเตอร์ซิตี้สุดยอดสโมสร แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้เตรียมการแยกทางกับแจ็ค กรีลิชในช่วงซัมเมอร์นี้ ดูเหมือนว่าการย้ายทีมของแจ็ค กรีลิชจากแอสตันวิลล่าไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นการย้ายทีมราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษ จะมีการพิจารณาใหม่อีกครั้ง เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของทีม และการพัฒนาของเขาเอง ในฐานะนักเตะ การที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พิจารณาขายเขาอาจเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ในโลกของฟุตบอล การปรับเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาและการเติบโตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับแจ็ค กรีลิช การย้ายไปยังทีมใหม่ อาจเปิดโอกาสให้เขาได้โชว์ศักยภาพของตัวเองในรูปแบบใหม่ และอาจเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ในอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขา ณ จุดนี้การติดตามดูว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆ ฟุตบอลทั่วโลก